อาจารย์ครับที่อาจารย์ไปออกโหนกระแสมาครับ ที่พระเขาถามว่าศีลแปดภาษาบาลีมีอะไรบ้างครับ เรารักษาศีลแปดแบบแปลไทยไม่ได้หรอครับ
ได้ทำไมมันจะรักษาไม่ได้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ได้ กูถามว่าถ้ารักษาศีลแปดแล้วต้องท่องภาษาบาลีอย่างเดียวแล้วคนใบ้ในท่องยังไงอะแสดงว่าคนใบ้จะรักษาศีลห้าสั่งรักษาศีลแปดไม่ได้ถูกไหม แล้วพวกเราทุกคนน่ะรักษาศีลห้าได้ถ้าท่องบาลีไม่ได้เท่ากับรักษาไม่ได้เหรอก็รักษาได้นี่ใช่ป่ะก็ถ้า คำถามคือย้อนกลับไป ถ้าท่องภาษาบาลีได้แต่แปลไทยไม่ได้อันนี้แหละปัญหา ปัญหาไม่ใช่ว่าท่องบาลีได้หรือไม่ได้ปัญหาคือแปลไม่ได้ต่างหาก แล้วพวกเราทุกคนในปัจจุบันเนี่ยพวกเราติดการท่องภาษาบาลีแต่แปลออกไหม เนี่ยให้ทุกคนแปลเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเราท่องกันเป็นประจำเลยแปลว่าอะไรรู้ป่ะ ใครตอบได้ใครแปลออกอิติปิโสแปลว่าอะไรสวากขาโตแปลว่าอะไรสุปฏิปันโนแปลว่าอะไรใครรู้บ้างตอบไม่ได้เราท่องภาษาบาลีกันได้ทุกคนแต่ไม่เข้าใจความหมาย ดังนั้นเมื่อไม่เข้าใจความหมายจึงนำบทธรรมหรือบทความหมายนั้นอ่ะมาใช้แก้ไขการกระทำในปัจจุบันของเราเองไม่ได้ เช่นเดียวกันถ้าอาจารย์รักษาศีลแปดในปัจจุบันแล้วอาจารย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจในเนื้อความของการรักษาศีลแปดอาจารย์จะรักษาศีลแปดได้ไหมย่อมไม่ได้แต่ถ้าอาจารย์เข้าใจแม้อาจารย์ไม่รู้ภาษาบาลีแต่อาจารย์เข้าใจโดยภาษาไทยอันนี้ เกิดประโยชน์ต่อการรักษาศีลของอาจารย์แน่นอน ภาษาบาลีเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าเวลาเราไปศึกษาในที่ใดก็ตามเนี่ย อนุญาตให้สามารถใช้ภาษาพื้นฐานพื้นที่ท้องถิ่นในบริเวณนั้นได้ อย่างเช่นเราใช้ภาษาไทยพระพุทธเจ้าอนุญาตให้เราเล่าเรียนในภาษาไทยได้แต่การทำสังฆกรรมให้ทำสังฆกรรมเนี่ยผ่านอะไร ผ่านภาษาบาลีเช่นการบรรพชาอุปสมบทอันเนี้ยต้องมีการท่องภาษาบาลีการสวดพระปฏิโมกข์ต้องมีการท่องภาษาบาลีพระเจ้าจำกัดระบุเจาะจงว่าให้ใช้ภาษาบาลีไม่งั้นการทำสังฆกรรมในครั้งนั้นเนี่ยจะวิบัติแต่ก็ต้องมีการแปลเพราะอะไรถ้าไม่แปลก็ไม่เข้าใจอีกเพราะบางคนฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่เข้าใจดังนั้นมันต้องแยกกันไปบริบทแต่การศึกษาอย่างพวกเราอย่างเงี้ยควรแก่การอะไรควรแก่การแปลไม่งั้นเราก็จะไม่เข้าใจในบทที่เราสวดในบทที่เราแปลนั้นเราก็จะเข้าใจไม่ได้ อ่า
อาจารย์ อาจารย์ครับ คือศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยนี่มันแตกต่างกันยังไง
ก็จำนวนข้อไงมันก็ไม่ได้นับหรอ ก็ห้าก็ห้าแปดก็แปดไงมันก็แตกต่างกันอยู่ตามจำนวนเลขอยู่แล้วไง
มัน
มันไม่แตกต่างกันยังไงล่ะ
มัน มันได้บุญต่างกันเหรอ
ฮะ
มันได้บุญต่างกันเหรออาจารย์
มันก็ต้องต่างกันสิ เวลาเรา เวลาเราเรียนปริญญาตรีอ่ะกับปริญญาโทอ่ะมันต่างกันไหมล่ะ ปริญญาตรีมันก็ระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ up level ไปอีกก็คือเรียนต่อปริญญาโท up level ไปอีกก็คือต่อปริญญาเอกมันต่างกันนะต่างกันแล้วมันได้มากกว่าไหมย่อมได้มากกว่าแล้วนึกออกปะดังนั้นคนรักษาศีลห้าดีแล้วเขาก็อาจจะไปรักษาอุโบสถแปดประการเมื่อเขารักษาอุโบสถแปดประการดีแล้วเขาก็อาจจะขยับไปบวชบรรพชาอุปสมบทด้วยการไปรักษาศีลให้ยิ่งขึ้นไปดังนั้นการทำมากกว่าย่อมได้มากกว่าไง สร้างเหตุปัจจัยเยอะกว่าย่อมได้มากกว่าตั้งใจในการรักษาสิ่งใดมากกว่าเขาย่อมได้มากในสิ่งนั้นมากกว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามความมากกว่าต้องมากกว่าอยู่แล้ว อืม
อยากจะถามเรื่องอ่า ถ้าสมมุติว่า ในผมเชื่อว่าคนเราเกิดมานะครับ ก็ น่าจะเคยทำผิดพลาดมาทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ทั้ง น้อยหรือมากก็ดีนะครับ ถ้าสมมติวันหนึ่งเราปัจจุบันเราสำนึกในสิ่งที่อ่า
อืม
ที่เขาเรียกว่าไงที่เราเคยทำได้นะครับ
อืม
วิธีการแก้ไขที่ดี อาจารย์พอจะแนะนำได้ไหม
แก้ไขในปัจจุบัน
ครับ
ผ่านแล้วผ่านไปจบแล้วจบไปเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้อีกเมื่อวานเรากินกะเพราไก่จานหนึ่งเผ็ดมากเลย แล้วเราอยากจะกลับไปแก้ไขกะเพราไก่ที่เผ็ดเมื่อวานนี้ไม่ให้เผ็ดทำได้ไหม ไม่ได้แล้ววิธีการทำอะไรสั่งกะเพราใหม่ในปัจจุบันแบบไม่เผ็ดสำเร็จยัง แกยังได้กินยังจบแล้วแค่นี้ได้กินหมดแล้วเนี่ยคือการแก้ไขในปัจจุบันเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้อดีตได้แต่เราสามารถทำปัจจุบันขณะนั้นได้ เราจะเคยทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ตามซึ่งอาจารย์คือคนที่เคยทำเลวทำชั่วมาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายแล้วในการทำความเลวความชั่วนั้นถ้าอาจารย์เนี่ยสำรวมระวังในปัจจุบันไม่กลับไปทำอีกด้วยการเริ่มต้นในการแก้ไขกายวาจาใจของตัวเองในปัจจุบันวันนี้เราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนดีที่ดีกว่าเดิมแม้คนจะพยายามเอาเรื่องเก่าๆในอดีตเนี่ยมาจองล้างจองผลาญเราแค่ไหนก็ตามแต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนแล้วอดีตนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายเราไม่ได้ดังนั้นสุดท้ายแล้วเราแค่แก้ไขในปัจจุบันขณะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้โอกาสตัวเองใครไม่ให้โอกาสเราแต่เราต้องให้โอกาสตัวเองเสมอ บางคนเนี่ยไม่ยอมเปิดใจให้โอกาสตัวเองในการแก้ไขสันดานของตัวเองมัวแต่ซ้ำเติมตัวเองว่าตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านี้ตัวเองไม่สามารถเก่งไปได้มากกว่านี้ตัวเองไม่สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เจริญไปได้มากกว่านี้แต่ความเป็นจริงนั่นแหละคนที่ทำลายโอกาสตัวเองได้ดีที่สุดคือตัวเองดังนั้นวิธีการคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเองยอมรับตามความเป็นจริงและพัฒนาขีดความสามารถศักยภาพของตัวเองให้สูงขึ้นสำรวมระวังอย่าหวนกลับไปทำเรื่องเดิมอีกชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้เรื่องเก่าๆจะล่วงไปเหลือแต่เรื่องใหม่ๆในปัจจุบันแล้วการทำปัจจุบันดีอนาคตก็จะดีเพราะผลของอนาคต เพราะผลของปัจจุบันคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นหน้าที่เราสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดีอนาคตดีแน่นอน อืม
สาธุ
น้องแจกคิว